หมดเวลาแล้วครับ ปิดท้ายกันด้วยภาพของนกบินอิสระครับที่บินโชว์บนสะพาน M4 ลาไปแล้ววันนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
มาเรามาเร็วมาเรามาเร็วมาเร็วมา มาเรามาเร็วมาเรามาเร็วมาเร็วมา ราชบุรีเมืองเรานี้สวยงามหลากด้วยวัฒนธรรมหล่อหลอมและล้ำเป็นแผ่นพื้นสายแม่กลองไหลรวมไทยใจกลมกลืน พี่น้องไทยรักปรองดองทั่วแผ่นพื้นสามัคคีเริงรื่นไปด้วยกีฬาพร้อมหน้ากันออกกำลังและโยกซ้ายโยกขวากระเถิบไปข้างหน้ากระดึบมาข้างหลัง ราชบุรีเมืองคนดีมีกำลัง ถึงจะสูงวัยแต่ร่างกายยังแน่นปังยิ่งเตะปีบเสียงดังยังทรงพลังยังยั่งยืน